พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การสำรวจดวงจันทร์ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สหรัฐอเมริกาได้ส่งยานอวกาศชื่ออพอลโล สิบเอ็ด นำมนุษย์ไปสำรวจบนดวงจันทร์ได้เป็นผลสำเร็จครั้งแรก มนุษย์อวกาศที่เดินทางไปกับยานอพอลโล สิบเอ็ด มี สาม คนคือ นีล อาร์มสตรอง เป็นผู้ที่เหยียบพื้นผิวดวงจันทร์เป็นคนแรกนะครับ ตามด้วยแอดลิน แอนเดลิน และไมเคิล คอลลิน ผู้ควบคุมการปฏิบัติงานอยู่ที่ยานแม่นะครับ ปัจจุบันนี้มนุษย์เดินทางไปในอวกาศได้ไกลที่สุด แค่ดวงจันทร์ เรายังไม่สามารถเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น เพราะระยะทางไกลมากนะครับ สภาพไร้น้ำหนักหมายถึง สภาพที่เหมือนกับว่าไม่มีแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อวัตถุ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงดูดยานจะสมดุลกับแรงหนีศูนย์กลางที่ยานอวกาศจะหนีจากโลก ในสภาวะนี้วัตถุในยานอวกาศจะไม่มีแรงดึงตัวเอง ลงบนพื้นรองรับนะครับ สภาพความดันและอุณหภูมิที่มนุษย์อวกาศเผชิญ ที่ความสูง แปดร้อย กิโลเมตรจากพื้นโลก อากาศเบาบางมาก ความดันอากาศจึงต่ำมาก ความดันโลหิตในร่างกายมีค่ามากกว่าความดันอากาศบริเวณนั้น อาจทำให้หลอดเลือดแตกถึงแก่ความตายได้นะครับ จึงต้องให้มนุษย์อวกาศสวมชุดอวกาศนั่นเองนะครับ ชุดอวกาศของมนุษย์อวกาศ ชุดอวกาศของมนุษย์อวกาศนั้นสร้างและออกแบบให้ปรับความดันได้ และยังช่วยป้องกันพลังงานความร้อนและรังสีต่างๆ จากดวงอาทิตย์ รวมทั้งสภาพอื่นๆ ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อวกาศ ขณะปฏิบัติงานนอกยานนะครับ